อุ้ย
พี่โดเหรอ อ๋อเอาขึ้นไม่ได้ ไอโดหรือไอช่อนสิ
น่าจะเป็นชะโดครับ
ตัวใหญ่นะสามโลได้ เนอะยังอยู่เนอะ หายเบ้อเลยนะ โอ้ กระสู้กระสู้
ตกใจเลยอะ
โอ้โห เดี๋ยวกัน ตกใจไอ้สูบไม่ใช่ไม่ใช่โด
ใช่ใช่ใช่
ตกใจเลย
เต็มกราฟหัวโล
เนี่ยสวิงเนี่ยครับดูท่า
โอ้โหสายสวย
อืม โหใหญ่มาก
ดูคันสองคันสองคัน เดี๋ยว โอ้โห เราก็ไม่รู้ติดแน่นเปล่า มันจะแน่นเนาะ คันมันอ่อนนะพี่เดี๋ยวอะไรปะคันมันอ่อนจุงค่อนข้างยากหน่อย เย็นๆ เรียบร้อย
โห
ARMANDO Frog ครับโลโลครึ่งได้ไหมเนี่ย
ครับประมาณฮะ
โลครึ่งครับ ARMANDO Frog สุดยอด ขึ้นตีซ้ำ ตีซ้ำที่สองทีครับ โอ้ ยู ยู แอล ครับ คามาย่าเมดูซ่าครับ เวทสี่ถึงสิบครับวันนี้ เราก็สูบไซโลครึ่งสนุกดีครับ เดี๋ยวดูครับกัด ARMANDO Frog ครับ โอ้โห โลครึ่งต้องมีครับ ARMANDO FROG ยอดจริงครับถ่ายรูปหน่อยครับ